เย้ วิ่ง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
RiderAuto TV
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราไรเดอร์โต้ครับ
พวกเราออ โต้ทีวีครับ
พ่อโตครับ
เราต้องครับ
ครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้านี่เลย มันคืออะไรครับลูก
เออมันเป็นสกูตเตอร์
มันคือสกูตเตอร์นะรถสกูตเตอร์เด็กลายมาสค์ไรเดอร์ เราไปเจอที่ไหนมา เมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก เราไปเจอที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก มาก็เดินมาเจอราคาเนี่ย เท่าไหร่ครับจำได้ไหม ก็พี่ก็ใจ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่า พี่ก็ใจดีลดให้เราเหลือ สี่ร้อย นี่หน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะ นี่หน้าตากล่องข้างหน้า ข้างหลัง นี่มันก็จะเป็นลายไรเดอร์โชวะเป็นอิจิโกะ แบบนี้ เนี่ยข้างบนก็มีวิธีวิธีวิธีติดตั้งแบบนี้ครับ นะ
อุ้ย
แต่คุณพ่อว่าเนี่ย นี่ข้างล่างก็เหมือนกัน แต่คุณพ่อว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาใส่กล่องมาผิด เพราะเราเลือกอ่ะเราเลือกลาย วี สาม มาใช่ไหมแต่เขาเลือกแต่เขาหยิบกล่องกล่องอิจิโกะมาให้เพราะไม่เป็นไร ก็บอกไว้ก่อนว่าข้างในเนี่ยน่าจะเป็นลาย วี สาม เนาะอ่ะพร้อมยัง
อ๋อ
เอามาแกะแกะแกะแขนข้างปึ๊บ ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ฝั่งนี้พอแล้วครับ อ่า ก็ ปึ๊บออกมาเป็นแบบนี้ ต้นแกะได้ไหม ลองมาลูก อืม อ่ากล่องถุงพลาสติกพ่อเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะอ่ะ อ่ะแล้วเขาทำไงต่อเขาบอกวิธีติดตั้ง Open the lever to release นี้ก่อนลูกใจเย็นใจเย็น บอกให้นี่ครับนี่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  Open the lever อันนี้นี่นะครับ lever อันนี้ to release ฝึกเข้าไป อันนี้อ๋อนี่คือล็อกอันนี้คือเปิดปะ อืม เปิดแล้วอ๋อนี่มันล็อกอยู่ปะ แป๊บหนึ่งนะลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับลูกแป๊บ
เออ
อ่าโอเคแป๊บหนึ่งอ่ามันต้องดันขึ้นให้ได้อ๋อนี่อันนี้ lever อยู่นี่นี่อันนี้อันนี้นี่เดี๋ยวนี้มันบอกให้พูพูว่าดึงดึง ปึ๊บนี่ดึงพอหลุดนี่เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้หลุดเห็นไหมมันเป็นล็อกอยู่พอดึงปุ๊บหลุดปุ๊บตั้งขึ้น ปั๊บนี่นี่ล็อกแล้วล็อกนี่เอาโต้ดู
เออก็ทำขนม
อ่านี่แล้วก็ อันนี้ทุกใจเย็นครับโต้ แล้วก็ open นี่ open ตรงนี้ หรือออกอย่างนี้เพื่อล็อกอือฮะ อ๋อมันให้ขันแน่นนี่นี่โต้นี่โต้ดูเขาให้ขันแน่นแบบนี้ครับขันแน่น ขันแน่นก่อนขันแน่นสกรูตัวนี้นี่อย่าพึ่งครับ ขันแน่นสกรูตัวนี้นี่ขันแน่นสกรูตัวนี้นะ แล้วก็ พอมันแน่นแล้ว ถ้าคิดว่ามันแน่นแล้วแบบนี้ ก็ล็อก ล็อกมาวันนี้พ่อขันแน่นไปก็ต้องคลายนิดนึง ล็อกก่อนนี้ ล็อก อึ๊บ นี่แน่นไปหน่อยนะเนี่ย
ตัวฉันตามพ่อไปเลย
อ่ะในล็อก ล็อกปุ๊บก็
นี่
มีคอตรงนี้
ก็ต้องเชื่อกับตรงนี้
pull open ล็อก แล้วก็ ล้อแบบนี้
มันมีไฟด้วยนะ
ก็ครบแล้วนี่ แล้วก็ อืมแล้วก็ใส่ตรงนี้อ่ะ แต่ตรงนี้มันมันนี่มันมันมีเขี้ยวตรงนี้เห็นไหมโต๊ะต้องดูตรงนี้ลูกทำไมมันมีเขี้ยวนี้แล้วเราเขี้ยวนี้ให้เข้ารูนี้กดกดเขี้ยวได้ แล้วก็ดันจึ๊บนี่นี่ล็อกวันนี้อ่า ใจเย็นลูกอันนี้อันนี้มันเหมือนมันไม่ค่อยดีต้องต้อง อ่านี่ของมันก็ เป็นของ เนี่ยเห็นป่ะตรงนี้มันทำมาไม่ค่อยดี เราต้องยัดไปดีๆแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊บอ่ะ ทีนี้คอคอแน่นหรือยัง คออ๋อคอนี่คอคอล็อกตรงนี้เหมือนกันนี่ตรงนี้ก็เป็นคอครับเห็นไหม แล้วก็หมุนหมุนคอได้
หมุน
ให้คอตั้งตั้งคอให้ตรงก่อน อ๋ออันนี้คอไว้ยืดแบบนี้ เราต้องไปลองวัดดูว่าออโต้แค่ไหน นะนะมันมีมันมีสามระดับโอเค ทีนี้เรามาดูนี่ก่อนอย่าเพิ่ง มาดูมาดูทรงรูปร่างก่อน นี่คือเห็นไหมบอกแล้วเราเอาลาย วี สาม มานี่นะครับเป็นลาย วี สาม แบบนี้ นี่เป็นลาย วี สาม แบบนี้นะนี่เป็นปีศาจเต่าแบบนี้ โอเคอ่ะข้างล่างมีลายไหม
ปีศาจเต่าก็คือ
ข้างล่างไม่มีลายอะไรไม่มีลาย
เอือ
อืมแล้วก็ ข้างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นลาย X X นี่
ไหนโอ๊ย
นี่ตรงนี้เป็นลาย X X โอเค
บึ้นบึ้นบึ้น
โอเคอันนี้มีโชคด้วย มันมีโชคด้วยเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะมีโชค
อือฮึ
โอเคทีนี้
ป้าคนขายเขาบอกว่าไงเป็นของลิขสิทธิ์แท้
ใช่นี่เป็นของลิขสิทธิ์แท้เลยเพราะว่า
อ่าเดี๋ยวดูจากกล่อง
ออโต้ระวังนะมันมี
ไหนที่ป้าบอก
อันนี้ อืมเนี่ยก็มีมี trademark มีอะไรเรียบร้อย น่าจะเป็นลิขสิทธิ์แท้จริงๆนั่นแหละไม่ใช่มาจากจีนอ่ะไม่ใช่แบบของก๊อป นะครับอือฮึโอเคมาทีนี้มาเซตความสูงกันนะลงมาลูกมา โต้ลงมายืนก่อน ลองยืนนะครับยืนยืนยืนเอาขาเหยียบไว้ข้างนึง อ่ะ แล้วเราก็ตั้งความสูงขึ้น อ่ะปล่อยมือครับ ตามสูงจะมีสามล็อกลองล็อกแรกก่อนว่าโต้ได้ไหมดึงปึ๊บอ่ะพอไหมตรงนี้พอป่ะลองจับดิลองจับนี้ดิถนัดไหม
ค่ะ
เอาเอางั้นก็เอาแค่ล็อกหนึ่งแล้วก็ล็อกตรงล็อกตรงคอตรงนี้
เออลงสองลงสอง
ล็อกสองมันจะสูงไปนะลูกอ่ะลองอ่ะล็อกนี้ อันนี้ล็อกสอง
ไม่เอาไม่เอาลงหนึ่งดีกว่า
ล็อกล็อกหนึ่งอ่ะล็อกหนึ่งนะอ่ะแล้วก็ ล็อกตรงนี้ วับเข้าไปแบบนี้อ่ะ นี้ก็เรียบร้อย อ่ะ แทนแทน สกูตเตอร์ลายคาเมนไรเดอร์
ยูเอ้ย
อ่ะได้ป่ะได้ป่ะค่อยๆไป
ยู
อ่ะวนกลับมากลับมาหาพ่อกลับมาหาพ่อนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ออโต้เล่นสกูตเตอร์ป่ะครับใช่ไหม
ไม่ใช่ ครั้งแรกเลยที่ต้องเคยเล่นสกู๊ตเตอร์ครั้งแรก
ใช่ครั้งนี้เล่นสกูตเตอร์ครั้งแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้ ออโต้ก็จะขี่จักรยานเนาะเห็นเห็นเห็นเพื่อนเล่นออโต้ก็อยากซื้อเล่นมาก็ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าออโต้เล่นแล้วจะคล่องแค่ไหนคิดว่าเล่นได้ไหมครับ สบายเนาะ โอเคงั้นก็พวกเรา RiderAuto TV ขอตัวไปเล่นก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้น้องออโต้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
งานนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเรา RiderAuto ให้น้องออโต้ด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วก็เอาใจช่วยออโต้ให้ขี่ไม่ล้มด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆถ้าน้องๆไปเล่นกันก็อย่าลืม save ตัวเองด้วยนะเห็นไหมออโต้ก็ใช้รองเท้าผ้าใบมาก็จะได้ save ตัวเองหน่อยเนาะพร้อมยัง ไปสวัสดีพี่ก็จะสวยก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้ย เอ้ยพี่
โตลูก เป็นไงบ้าง อ่ะตรงนี้เป็นเบรกครับอ่ะ ค่อยๆจับ เนี่ยมันเบรกเหยียบ ปุ๊บเนี่ยเป็นเบรกอ่าขาขึ้น อ่ะแล้วเหยียบอีกครั้งหนึ่งเบรก โอ้ว้าวมันมีเบรกแล้วนะคุณพ่อก็ไม่รู้แล้วน่ะโอเค อ่าเป็นไงบ้างครับเล่นแล้ว
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเหรอ สนุกไหมอ่ะครับ
ครับ
หืม ตกลงคือสนุกไหม
ครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคอ่ะไปต่อไปต่อซ้อมซ้อม เดี๋ยวก็เก่ง
เหนื่อยแล้ว
อ่าไปเร็วไปเร็ว ไปเลยไปเลยไปเลยถีบไปถีบไป เข็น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 แล้วกระโดดขึ้นก็ได้อ่ะ